สวัสดีครับพบกับรายการเดินหน้าประเทศไทยกับผมภัทร จึงกานต์กุลครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับวันนี้เรื่องของสถานการณ์ช่วงหน้าฝนกำลังจะผ่านไปสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมาก็คือเรื่องอากาศหนาวและภัยแล้งที่กำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ประชาชนคนไทยต้องเตรียมรับมือนะครับแน่นอนว่าเรื่องนี้ทางรัฐบาลเองไม่ได้นิ่งนอนใจให้ทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้งกันอย่างเต็มที่และวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งและแนวทางการรับมือล่าสุดว่าเป็นอย่างไรบ้างกับแขกรับเชิญของเราสองท่านนะครับท่านแรกคุณวราวุธ ขันติยานันท์ท่านอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรรวมถึงคุณเลิศวิโรจน์โกวัฒนะอธิบดีกรมชลประทานนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขออนุญาตถามทางท่านเลิศวิโรจน์ก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของกรมชลประทานในแง่ของสถานการณ์น้ำล่าสุดที่เรามีอยู่แล้วก็คาดการณ์แนวโน้มจากนี้ไปเป็นยังไงบ้างครับเทียบกับปีก่อนๆ
ก็เรียนว่า ฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยทางตอนบนของประเทศนี่ก็น่าจะ
ครับ
แทบจะไม่ตกแล้วนะฮะน่าจะหมดฤดูฝนแล้วนะฮะ ฝนสะสมตั้งแต่ต้นปีนะฮะ
ครับ
ทุกภูมิภาคเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะฮะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคกลางภาคกลางเนี่ยต่ำกว่าถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะดูแผนที่อันนี้เนี่ย โทนสีแดงก็หมายถึงว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โทนสีน้ำเงินเนี่ยหมายถึงสูงกว่าค่าเฉลี่ยแต่สูงกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยไปอยู่ขอบประเทศ
ครับ
ส่วนมากจะไหลลงแม่น้ำโขง นะฮะไม่ค่อยไหลลงอ่างนะครับ
ครับ
นะครับ ส่วนปริมาณน้ำที่ไหลลงอ่างเนี่ยถ้าจะดู เปรียบเทียบกับปีที่แล้วกับค่าเฉลี่ย นะฮะ
ครับ
ปีนี้น้ำไหลลงอ่างแค่ สองหมื่นแปดพัน ล้าน นะฮะ
อืม
ในขณะที่ปีที่แล้วเนี่ยไหลลงอ่างถึง สี่หมื่น ล้าน
ครับ
ค่าเฉลี่ย สี่หมื่นหนึ่ง
อ๋อนี่เราแนวโน้มน้อยลงมาต่อเนื่อง
ก็ปีนี้ฝนมันน้อย
ครับ
ฝนน้อยทำให้น้ำไหลลงอ่างน้อย
ครับ
นะครับก็น้อยกว่าค่าเฉลี่ย
อ๋อ
ก็ส่งผลให้ อ่างต่างๆเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศเนี่ยสามสิบสามแห่ง
ครับ
นะสามสิบสามแห่งสามรูปนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูอันนี้เป็นปีเฉลี่ย อันนี้เป็นปีที่แล้วอันนี้เป็นปีนี้
ครับ
นะฮะ ถ้าเป็นปีเฉลี่ยเนี่ย ส่วนมากจะเห็นเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน สีแดงนี่หมายถึงเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีน้ำเงินเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันจะมีสีเขียว ที่มากกว่า สามสิบถึงห้าสิบ และสีเหลืองเนี่ย ต่ำกว่า สามสิบ
คือสีแดงหรือสีน้ำเงินเนี่ยถือว่าดี
ถ้าสิ้นฤดูฝนโดยปกติแล้วควรจะมีสีแดงกับสีน้ำเงิน
อืม
นะฮะแต่ในปีที่แล้วเนี่ยสีแดงเยอะเลย
ครับ
แสดงว่าน้ำลงอ่างค่อนข้างจะดีแต่พอมาดูในปีนี้นะฮะ
แดงหายไปหมดเลย
แดงแทบจะหายไปหมดมีสีน้ำเงินกับสีเขียว
ครับ
นะฮะก็แสดงว่า น้ำไม่ค่อยลงอ่างอย่างที่เรียน
สีเขียวนี่คือไม่ถึงครึ่งของปริมาณกักเก็บ
ใช่ครับก็จะส่งผลให้มีปัญหา ในอ่างเหล่านี้นะฮะ
ครับ
นะสีเขียว นะฮะก็มีน้ำแค่พอใช้
ครับ
คือไม่ไม่สามารถสนับสนุนได้ทุกกิจกรรม
ครับแล้วตอนนี้ฝนก็พ้นไปหมดแล้ว
นะครับ ใช่ครับ
น้ำใหม่ไม่มี
ก็แสดงว่าวันนี้เราต้องใช้น้ำจากอ่างแล้วส่วนมาก
ครับ
นะฮะถ้าอ่างไหนมีมากหน่อยก็สนับสนุนได้ทุกกิจกรรม
ครับ
นะครับอ่างไหนมีน้อยก็อาจจะมีบางกิจกรรมเนี่ยอาจจะต้อง ต้องต้องงดส่งน้ำ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
เรื่องของอ่างเก็บน้ำของของกรมชลประทานหรืออ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีอยู่เนี่ย ยังไงก็ตามก็จะต้องส่งให้เรื่องของอุปโภคบริโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี
ครับ
นะฮะตามลงมาก็คือเรื่องของรักษาระบบนิเวศ
ครับ
นะฮะก็ซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งปี นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็คือการสำรองไว้สำหรับต้นฤดูฝน
ครับ
และเตรียมการสำหรับการทำฤดูนาปีซึ่งเราให้ความสำคัญแล้วก็ สำหรับเกษตรกรทุกคนในใน ในในพื้นที่ชลประทาน
ครับ
นะฮะ ก็ปริมาณน้ำที่ที่บอกว่าน้อยเนี่ยส่งผลทำให้มีหลายอ่างเนี่ยในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะฮะไม่สามารถสนับสนุน การเพาะปลูกพืชฤดูแล้งโดยเฉพาะนาปรังได้นะฮะทั้งหมดก็มี
อืม
สิบสี่ แห่ง
ครับ
นะฮะ ก็มีในส่วนของลุ่มเจ้าพระยาเนี่ยเราใช้น้ำจากสี่อ่างก็คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์อ่างเก็บน้ำเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับ
และอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่จังหวัดลพบุรีสี่อ่างเนี่ยส่งให้ลุ่มเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัดน้ำไม่พอเพียงสำหรับการสนับสนุนการทำนาปรัง
เพราะฉะนั้นปีนี้เป็นไปได้ว่าผลผลิตการเกษตรอาจจะผลิตได้ไม่ไม่มากรอบนักอาจจะได้แค่รอบเดียวโดยเฉพาะเรื่องของนาข้าว
ก็คงสนับสนุนได้แค่นาปีที่ผ่านมาก็ถือว่าสิ้นสุดนาปีไปแล้ว
ถ้าฟังดู นาปี ครับ
ระหว่างนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นฤดูกาลของฤดูนาปรัง
ครับ
ซึ่งปกติจะมีการเพาะปลูกได้บ้างบางส่วนนะครับแล้วก็อีกสอง อ่าอีกอีกลุ่มหนึ่งก็ถือเป็นลุ่มใหญ่เหมือนกันก็คือลุ่ม แม่กลอง
อืมครับ
ซึ่งใช้น้ำจากเขื่อนวชิราลงกรณ์และเขื่อนศรีนครินทร์นะฮะส่งน้ำให้เจ็ดจังหวัดนะฮะตรงนี้ก็น้ำน้อยเช่นกัน นะก็คงไม่สามารถสนับสนุนการทำนาปรังได้
ครับฟังจากที่ท่านพูดจากทางกรมชลนี่ดูสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเรื่องของการใช้น้ำอาจจะต้องเป็นปีแห่งการรัดเข็มขัดการใช้น้ำมากพอสมควรแต่ว่าก่อนจะมาคุยกันต่อเรื่องนี้นะครับขออนุญาตถามมาทางทางกรมฝนหลวงบ้าง แนวโน้มน้ำตอนนี้ในอ่างหรือว่าในเขื่อนกักเก็บเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเราจะมีแนวทางเพิ่มปริมาณฝนในช่วงนี้ที่ไม่ใช่วิธีธรรมชาติแต่ต้องใช้วิธีของมนุษย์ยังไงได้บ้างจะแก้ปัญหานี้ได้ดีขึ้นไหมครับ
ครับก่อนก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ดูชาร์ตตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
สถานการณ์ภัยแล้งเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะครับถ้าเห็นว่าถ้าเส้นนี้คือเส้นปริมาณน้ำฝนค่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนหลังไปสี่สิบปีเนี่ยจะเห็นว่าบางปีก็ฝนสูงกว่าปกติบางปีก็ต่ำกว่าค่าปกติ
เส้นนี้คือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
อันนี้เป็นเส้นอ่าเส้นเส้นนี้คือเส้นศูนย์เนี่ยนะครับก็คือค่าเฉลี่ยที่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับอันนี้ต่อปีนะครับเพราะนั้นถ้าเรามาดูเนี่ยแต่ละปีเนี่ยนะครับมันก็จะมีน้ำมากน้ำน้อยสลับกันไป
ครับ ผมช่วยถือ
นะครับ
ครับ
นั้นจะเห็นว่า ปริมาณน้ำมากหรือน้ำน้อยปีมากปีน้อยเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงกับตัวเอลนีโญนะแถบสีแดงนี่แถบสีชมพูนี่คือเอลนีโญนะครับแล้วก็สีน้ำเงินนี่คืออาลานิญานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันค่อนค่อนข้างจะมีความสัมพันธ์กันสูงปีไหนเอลนีโญเนี่ยปริมาณน้ำก็จะต่ำนี่ถ้ามาดูว่าต่ำสุดเนี่ยที่ที่ผ่านมาในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ปริมาณต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงสามร้อยกว่ามิลลิเมตรนะครับขณะนี้เนี่ยปีปัจจุบันเนี่ยนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็ครบสิบปีพอดีนี่เริ่มต่ำลงมาแล้วนะครับก็ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกัน
อืม ครับ หลังจากก่อนหน้านี้สิบปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขาดน้ำฝนเท่าไหร่
ใช่ครับช่วงนี้จะเห็นว่ามีลานิญาเกิดขึ้นถึงถึงสี่สี่ปีนะครับ
ครับ ครับ
นี่ก็คือสถานการณ์นี่ที่เรากำลังจะเจออยู่นะครับ
ครับ
นี่ถามว่า
อันนี้เป็นน้ำฝนธรรมชาติครับ
ฝนหลวงเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมาท่านจะเห็นว่าขณะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยได้ตั้งหน่วยปฏิบัติการถึงสิบสามหน่วยทั่วประเทศเลยนะครับก็จะมีสลับเปลี่ยนกันบ้างนะครับเป็นคู่ๆไปนะครับแต่ละศูนย์นี่ก็จะมีหน่วยปฏิบัติการของตัวเองประมาณสองหน่วยนะครับซึ่งสามารถที่จะเคลื่อนย้ายช่วยเหลือในภูมิภาคที่ตัวเองรับผิดชอบซึ่งซึ่งเราก็ปฏิบัติการมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะจนถึงปัจจุบันนะครับ
ครับ ยังทำอยู่ต่อเนื่อง
ฮะฮะ
ครับ
อันนี้ผมจะให้ดูประสิทธิภาพการทำฝนที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ที่พบว่าน้ำน้อยก็จริงแต่การปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยได้ส่วนใหญ่และเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประสิทธิภาพเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื้นในอากาศของแต่ละแต่ละพื้นที่นะครับอันนี้เป็นช่วงที่ตามนโยบายรัฐบาลจริงๆแล้วฝนหลวงนี่ต้องหยุดประมาณวันที่กลางเดือนตุลาคม
ครับ
นะแต่ปีนี้เนี่ยทางพระท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการจับว่าให้เร่งปฏิบัติดำเนินการเติมน้ำให้กับอ่างต่างๆนะครับเพราะนั้นเราก็ขยายเวลาตั้งแต่
ให้ทำต่อ
สิบ ตุลามาจนถึงช่วง สิบ พฤศจิกายนนะครับในช่วงที่เก็บข้อมูลก็พบว่าประสิทธิภาพก็ยังสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเพราะนั้นยังมีฝนตกตรงตามเป้าหมายอยู่นะครับ
ครับ
ในส่วนของการเพิ่มน้ำให้กับอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เรา ปีนี้นะครับถึงแม้น้ำเข้าอ่างจะน้อยนะครับแต่ ถ้าเราดูแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการนำฝนนะครับในช่วงเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อน แม่งัดก็ดีเนี่ยนะครับเราลงทุนไปในการทำฝนเนี่ยประมาณสี่ล้านกว่าบาทนะครับสี่ สี่ล้านหกแสนบาทนะครับนี้ถ้าน้ำเราคิดว่าน้ำที่เข้าไปในเขื่อนเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพของการทำฝนเนี่ยคิดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเพิ่มน้ำแค่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเห็นว่าสามารถผลิตกระแสไฟฟ้านะครับขายไฟฟ้าได้และน้ำจำนวนเดียวกันเนี่ยก็ปล่อยเข้าระบบชลประทานนะครับเพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่ได้เนี่ยถึงสองร้อยกว่าล้านบาท
ก็คือในแง่ของเม็ดเงินที่ลงไปสำหรับเรื่องของฝนหลวงเนี่ยคุ้มค่ากับการทำมากๆผม
ใช่ครับ ถูกครับทั้งภาคทุกภาคเลยนะครับ
ครับคือเวลาเราค่อนข้างน้อยเรียนถามท่านอธิบดีสั้นๆว่าแล้วหลังจากนี้ไปปฏิบัติการเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งเนี่ยจะมีความต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนสำหรับฝนหลวง
ได้ครับ อ่าผมให้ดูชาร์ตนี้นะครับ
ครับ
ชาร์ตนี้จะแสดงว่า ความชื้นในการทำฝนเรามีพอแค่ไหนนะครับเส้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเส้นที่มีความสำเร็จในการทำฝน
ครับ
ถ้าต่ำกว่านี้ความชื้นในอากาศน้อยเนี่ยก็จะทำฝนไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าช่วงที่เราปฏิบัติการนะครับหนึ่งมีนาคมเนี่ยจะเห็นว่าช่วงนี้คือช่วงที่เรามีความสำเร็จสูงมาก
ฮะฮะ
นะฮะพอจากนี้ไปแล้วเนี่ยพฤศจิกายนแล้วเนี่ย โอกาสจะมีบางวัน
อ่าอาจจะเหนื่อยขึ้นหน่อย
นะครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ครับครับ
ในหนึ่งเดือนเนี่ยเราไม่ได้สามารถทำได้ทุกวันแหละจากนี้ไปจะประมาณสัก
ครับ ครับ
สามวันทำได้ทีนึงนะครับแล้วก็เว้นไปเพราะฉะนั้นมาตรการที่ฝนหลวงจะรับมือภัยแล้งในช่วงนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสี่มาตรการประการแรกเลยขยายระยะเวลาการปฏิบัติการปีห้าเจ็ด
ครับ ครับ
นะครับจนมาถึงขณะนี้นะครับเราตอนนี้เรายังมีอีกสองหน่วยทิ้งไว้ดูแลลุ่มน้ำทางเจ้าพระยากับแม่กลองนะครับหลังจากปิดตัวนี้แล้วนะครับก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วคอยดูแลครับทั่วทั่วทั้งประเทศ
ครับ ครับ ช่วงนี้ทำงานกันอยู่ ครับ แล้วแผนของปีหน้า
ฮะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเพิ่มเร็วขึ้น
เร็วขึ้น ครับ
ตั้งแต่ เริ่มกุมภาเลยงั้นสุดท้ายก็คือเราจะต้องมีอาสาสมัครเข้ามาเสริมเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการให้สูงขึ้นครับ
ครับขอบคุณครับนั่นเป็นแนวทางการปฏิบัติการของฝนหลวงผมขออนุญาตเนื่องจากเวลาค่อนข้างจะน้อยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขออนุญาตให้ทางท่านอธิบดีกรมชลเป็นผู้กล่าวสรุปกันแล้วกันว่าสำหรับประชาชนคนไทยเนี่ยต้องเตรียมรับมือกับภัยแล้งอย่างไรที่ทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน
ในส่วนของพื้นที่ชลประทานเนี่ย
ครับ
อย่างที่เรียนวันนี้เรามีน้ำต้นทุนค่อนข้างจะน้อยเราน้อยกว่าปีที่แล้วถึง ถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึง เก้าพัน ล้านก็หมายความว่าในระบบเนี่ยเรามีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขอความร่วมมือในการที่จะงดการ งดงดส่งน้ำเพื่อการทำนาปรังเนี่ยก็ขอให้เกษตรกรได้ร่วมมือนะครับเพื่อที่จะทำให้ ทุกภาคส่วนเนี่ยได้รับน้ำใช้อย่างอย่าง อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับสำหรับพื้นที่นอกเขตเองเนี่ยก็อาจจะต้องประหยัดน้ำหน่อยเพราะน้ำที่เหลือในธรรมชาติเนี่ย
ครับ
แม้กระทั่งในระบบชลประทานยังเหลือน้อย น้ำที่เหลือในธรรมชาติซึ่งยังไม่มีเครื่องมืออะไรเนี่ยก็คงเหลือน้อยเช่นกัน
ครับ
นะก็คงต้องใช้น้ำอย่างประหยัดนะครับ
ประมาณสักกี่เดือนที่เราต้องฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปด้วยกันที่ต้องช่วยกันอดทนฮะ
ก็ก็คงถึง สิ้นเดือนเมษายน
อ่าสิ้นเดือนเมษายนก็คือพ้นหน้าร้อนไป
ครับ ก็เป็น
นะครับ
เริ่มหน้าฝนนี่ก็จะพฤษภาคม
ครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเป็นเวลาหกเดือนนับจากนี้ที่พี่น้องคนไทยคงต้องช่วยกันร่วมมือกันในการฟันฝ่าปัญหาภัยแล้งไปด้วยกันซึ่งผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยทุกคนทำได้นะครับหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วเราทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ